สวัสดีค่ะ พบกับช่วงดูดวงประจำสัปดาห์กับ Normoyanawet ทุกวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้เป็นคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ ไพ่ยิปซีห้าใบที่เปิดทำนายนะคะ ทำนายห้าเรื่องด้วยกัน ใบที่หนึ่งจะทำนายเรื่องทั่วไป ใบที่สองทำนายเรื่องการเงินค่ะ ใบที่สามการงาน ใบที่สี่สุขภาพ และใบที่ห้าเรื่องของความรักนะคะ เป็นการทำนายดวงตามวันเกิดนะคะ อาทิตย์ถึงวันเสาร์ เราจะเริ่มดูจากวันอาทิตย์ก่อนเป็นวันแรกค่ะ ดวงผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องทั่วไปนั้นเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะอยู่เฉยไม่ค่อยได้ค่ะ อาจต้องมีการเดินทาง ต้องไปพบเจอกับสถานการณ์แปลกๆใหม่ๆนะคะ สำหรับการเงินเป็นไพ่ราชินีถือถ้วย มีเงินทองใช้จ่ายแบบพอดีตัว ไม่ถึงกับเฟื่องฟู แต่ก็ไม่ขัดสนลำบาก แล้วก็ใช้จ่ายแบบมีสติมากขึ้นค่ะ สำหรับการงานนั้นขึ้นไพ่ปีศาจ ไพ่เดวิลนะคะ คุณมีภาระการงานที่พัวพันตัว แล้วก็ทำแล้วยังต้องกลับไปทำซ้ำอีก และอาจต้องเอาเวลาส่วนตัวไปทุ่มเทให้กับงานด้วย ช่วงนี้ก็ระวังการถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของการมีศัตรูในที่ทำงานด้วยค่ะ สำหรับปัญหาสุขภาพนั้นขึ้นไพ่ห้าไม้เท้า ให้ระวังเกี่ยวกับอาการปวดเมื่อย โดยเฉพาะบริเวณแขน มือหรือหัวไหล่ค่ะ ส่วนเรื่องความรักนั้นเป็นไพ่ห้าเหรียญ จะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือว่าต้องอยู่ห่างไกลคนรัก อาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่คนรักไม่ค่อยสนใจเท่าที่ควรค่ะ ก็พยายามอย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ จะได้ไม่ทุกข์ใจค่ะ มาถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์บ้างนะคะ วันจันทร์ในเรื่องทั่วไปไพ่ราชินีถือถ้วย สถานการณ์ยังนิ่งๆนะคะ ทุกอย่างราบรื่นลงตัวดีอยู่แล้ว เป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยอยากจะออกไปพบปะผู้คนมากนัก ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านมากกว่า สำหรับเรื่องการเงิน ไพ่เด็กถือไม้เท้า การเงินไม่เดือดร้อนค่ะ มีพอใช้พอจ่าย และอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลาน และก็บริวารค่อนข้างมากในช่วงนี้ นอกจากนี้คุณยังมองหาช่องทางหาเงินใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ได้เงินมากขึ้นค่ะ มาดูการงานนะคะ ไพ่พิพากษา จะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานค่ะ มีการเริ่มต้นงานใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับงานเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจ ส่วนเรื่องสุขภาพเป็นไพ่ความยุติธรรม สุขภาพแข็งแรงแต่ก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับความเครียดนะคะ แล้วก็พวกอาการออฟฟิศซินโดรมค่ะ มาถึงไพ่ความรักนะคะ เป็นไพ่สองถ้วย ถ้าหากยังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์พบคนถูกใจ เป็นไพ่แห่งการพบรักเลยค่ะใบนี้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ได้ดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้น มีความสุขกับความสัมพันธ์ หากมีปัญหากันมาก่อนก็จะกลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ ไปดูวันอังคารต่อเลยนะคะ วันอังคารเรื่องทั่วไปเป็นไพ่ Tower ก็อาจจะเจอวิกฤตหรือว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากในช่วงนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว เตรียมตั้งรับเอาไว้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินนั้นไพ่หกดาบ การเงินมีความล่าช้า ล่าช้าจนรู้สึกกังวลใจค่ะ ต้องอดทนรอเท่านั้น ทำอะไรมากไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง และหากช่วงนี้หากต้องขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินกับใครก็ยังมีคนให้ความช่วยเหลือคุณได้อยู่ค่ะ สำหรับไพ่การงานขึ้นไพ่สิบถ้วยนะคะ บรรยากาศการทำงานอบอุ่นเหมือนทำงานกับครอบครัว งานราบรื่นดีแต่ออกจะเฉยๆหรือออกแนวขี้เกียจอยู่สักหน่อยนะคะ ต้องคอยกระตุ้นตัวเองให้กระตือรือร้นมากกว่านี้ค่ะ ไพ่สุขภาพเป็นไพ่เก้าไม้เท้า ระวังพวกอาการปวดศีรษะ อาการเหนื่อยแล้วก็เครียดค่ะ ส่วนความรักนั้นขึ้นไพ่สี่เหรียญ คนโสดยังคิดว่าตัวเองไม่พร้อมที่จะมีใคร ขอทำงานเก็บเงินเก็บทองไปก่อน หรือหากคบหาแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แค่คุยคุย ไพ่ใบนี้หมายถึงการคุยกักเอาไว้หลายคน ยังดูดูเลือกเลือก ยังไม่ชัดเจนว่าจะเลือกใครค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ จะรู้สึกหึงหึงหวงหวงนะคะ แสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของใส่แฟนอย่างชัดเจน ไปดูวันพุธต่อเลยนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธ เรื่องทั่วไปไพ่ราชินีถือถ้วย สถานการณ์นิ่งๆ ทุกอย่างราบรื่นลงตัวดีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยอยากจะออกไปสังคมพบปะผู้คนมากเท่าไหร่นัก ชอบที่จะเก็บตัวอยู่กับบ้านมากกว่า ส่วนการเงินไพ่ราชาถือดาบ มีปัญหาการหมุนเงินนิดหน่อยค่ะ คุณพยายามที่จะมีสติในการใช้เงิน ใช้แบบไม่สุรุ่ยสุร่ายแล้ว แต่ก็มักจะมีรายจ่ายเข้ามาให้ต้องคิด ต้องตัดสินใจ แล้วก็ต้องจ่ายออกไปอยู่ตลอด สำหรับการงานไพ่เด็กถือเหรียญ งานอยู่ตัวแล้วก็มั่นคงดี บางท่านอาจได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้รับข้อเสนอหรือโอกาสดีๆ แม้จะเป็นเพียงการเริ่มต้นเล็กๆก็ตาม หากคุณรับโอกาสนี้ไว้ก็จะส่งผลดีต่อคุณในอนาคตค่ะ มาดูไพ่สุขภาพบ้างนะคะ เป็นไพ่หกเหรียญ สุขภาพแข็งแรง แต่อาจต้องใช้เงินเกี่ยวกับการซื้ออาหารเสริม หรือว่ายาบำรุงสุขภาพมากสักหน่อยค่ะ มาถึงไพ่ความรักค่ะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้า ถ้ายังโสดอยู่ก็จะโสดต่อไปค่ะ เพราะว่าคุณไม่มองใครเลย สนใจแต่เรื่องงานอย่างเดียว ถ้าใครมาจีบคุณช่วงนี้ก็จะคุยแบบเพื่อนไปก่อน ส่วนคนมีคู่แล้วก็งานยุ่งจนไม่มีเวลาเอาใจใส่ดูแลคนรักนะคะ ให้ระวังการทะเลาะกัน เพราะว่าความใจร้อนของคุณเอาไว้ด้วยค่ะ ไปดูวันพฤหัสบดีนะคะ ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสเรื่องทั่วไปไพ่สามถ้วย จะได้ข่าวที่น่ายินดี หรือได้ไปร่วมแสดงความยินดีไปงานเฉลิมฉลองกับกลุ่มเพื่อนฝูง ได้พบเจอมิตรภาพดีๆค่ะ ส่วนการเงินเป็นไพ่เด็กถือถ้วย จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารค่อนข้างมากค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ ยังมีให้ใช้จ่ายแบบสบายๆ แต่ก็อย่าใช้เพลินจนเกินไปนะคะ คิดเรื่องเก็บออมไว้บ้าง เผื่อยามฉุกเฉินค่ะ มาดูไพ่การงานนะคะ เป็นไพ่พระสังฆราช งานราบรื่น ก้าวหน้าดี มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแนะนำ แต่อาจจะมีบางคนมาจุกจิกวุ่นวายกับงานของคุณบ้างในช่วงนี้ ไม่ต้องไปถือสาค่ะ และเนื่องจากเป็นไพ่แห่งความรู้ด้วย เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะมีโอกาสได้ไปอบรมสัมมนา หรือว่าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อนำมาพัฒนางานของคุณต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ มาดูไพ่สุขภาพนะคะ สุขภาพหกเหรียญ สุขภาพแข็งแรง แต่อาจจะต้องใช้จ่ายหมดเงินไปเกี่ยวกับการซื้อพวกอาหารเสริม พวกยาบำรุงสุขภาพ มาบำรุงบำเรอร่างกายตัวเองมากหน่อยค่ะ ไปดูไพ่ความรักนะคะ เป็นไพ่คู่รัก The Lover คนโสดจะมีคนมาจีบมาชอบนะคะ ได้เจอคนถูกใจ แต่จะมีมากกว่าหนึ่งคนค่ะ ทำให้คุณต้องเลือก ต้องตัดสินใจ และก็ยังเลือกไม่ได้ด้วย ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ชีวิตรักมีความสุข ได้ใช้เวลาร่วมกัน และอาจต้องไปเกี่ยวข้อง เกี่ยวพันกับเรื่องรักสามเศร้าของใครบางคนนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็จะมีคนมาคอยปรึกษา มาเล่าให้ฟัง ทำให้เราต้องเข้าไปรับรู้ด้วย มาถึงวันศุกร์แล้วนะคะ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์สัปดาห์นี้เรื่องทั่วไปไพ่จักรพรรดินี สถานการณ์โดยรวมแล้วดีค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สุขสบายดี มีเกียรติและอำนาจดุจดั่งนางพญา เรื่องการเงินเป็นไพ่อัศวินรถม้า รายจ่ายเยอะจึงต้องหาเงินอย่างหนัก แล้วก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะ กว่าจะได้เงินมา สัปดาห์นี้ให้คุณระวังเรื่องการเสียเงินเกี่ยวกับรถลายานพาหนะ แล้วก็การเดินทางเอาไว้ด้วยค่ะ สำหรับไพ่การงาน เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ จะมีโอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามา แต่อาจต้องมีการเดินทางไกลเกี่ยวกับงานร่วมด้วย มีความก้าวหน้ารอคุณอยู่นะคะ คุณต้องขยันแล้วก็รีบเร่งพัฒนาตัวเอง รับรองได้เติบโตในอนาคตแน่นอนค่ะ สำหรับไพ่สุขภาพเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แต่ก็เคร่งเครียดกับการหาเงิน ควรหาเวลาพักผ่อนให้ร่างกายแล้วก็สมองได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ มาดูไพ่ความรักบ้างนะคะ ขึ้นไพ่เดท คนโสดยังไม่เจอคนที่ถูกใจค่ะ หรือเจอแต่ก็สานสัมพันธ์ต่อไปไม่ได้ แต่ถ้าได้คู่เป็นคนต่างชาติ พ่อม่ายแม่ม่าย หรือคู่ที่อยู่กันคนละที่ก็จะดีนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วไม่ค่อยมีความสุขค่ะ ไม่ค่อยได้เจอกัน ต้องพลัดพรากอยู่ห่างไกลกันนะคะ ไปต่อวันเสาร์เลยนะคะ วันสุดท้าย เรื่องทั่วไปไพ่หนึ่งเหรียญ จะมีโอกาสดีๆในทุกเรื่องเข้ามาค่ะในช่วงนี้ ให้คุณรับโอกาสนั้นเอาไว้ และพยายามสานต่อนะคะ ความสำเร็จและอนาคตที่ดีรอคุณอยู่ค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน ขึ้นไพ่ความยุติธรรม ช่วงนี้รายรับรายจ่ายเข้าออกพอๆกันค่ะ ทำให้ยังไม่มีเหลือให้เก็บ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ เพราะว่ายังมีรายได้ดีอยู่ ได้เงินจากการทุ่มเททำงาน หรืออาจได้มาจากการฟ้องร้องจากคดีความก็เป็นได้นะคะ และคุณก็มีการวางแผนการใช้เงินให้สมดุลแล้วก็ลงตัวมากขึ้นด้วย มาดูไพ่การงานนะคะ การงานขึ้นแฮงแมน อยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความอดทน แล้วก็พยายามให้มาก รู้สึกอึดอัดแล้วก็มีปัญหาให้ต้องฝ่าฟันค่ะ มีเรื่องคาราคาซังที่ยังแก้ไขไม่ได้ ต้องทนไปก่อน สำหรับเรื่องงานนะคะ บางครั้งความสำเร็จก็ไม่ได้มาง่ายๆ ต้องยอมแลกกับอะไรบางอย่างถึงจะได้มาค่ะ ไพ่สุขภาพเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ร่างกายแข็งแรง เต็มไปด้วยพลังค่ะ ส่วนความรักนั้นไพ่แปดถ้วย คนโสดจะอยู่ในอารมณ์เปลี่ยวเหงาแล้วก็เบื่อหน่าย คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักจืดชืด ไม่มีความสุข ไม่มีเวลาให้กัน จนอาจจะคิดถึงเรื่องของการเลิกลา ไม่อยากทนอีกต่อไปแล้วนะคะ มันเป็นเพียงอารมณ์ในช่วงนี้ค่ะ หากคุณปล่อยวางได้ก็ยังสามารถสานสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะ แต่ว่าดูๆแล้ว คุณอยากที่จะเดินจากไปมากกว่านะคะ ดูมาครบทั้งเจ็ดวันแล้วค่ะ เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงรายบุคคลนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ฟังเอาไว้เป็นแนวทางเพื่อหาทางแก้ไขค่ะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ